ที่ PANUS เราใส่ใจในทุกๆด้านของการผลิต เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ เรามีวิศวกรนักออกแบบมืออาชีพ คอยรองรับความต้องการในแต่ละชิ้นงานของลูกค้า เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นเหมาะสมกับสภาพการทำงาน แข็งแรงทนทานด้วยการใช้เหล็ก SS 400 ที่มีมาตรฐานความแข็งแรงสูง โดยการออกแบบเชสซีให้มีหน้าตัด 560 มิลลิเมตร แข็งแรงพิเศษมากกว่าปกติถึง 2 เท่า รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 40 ตัน เพิ่มปีกสามารถเปิดได้ข้างละ 25 เซนติเมตร พร้อมไม้พาดยาว เพิ่มเนื้อที่บรรทุก กรณีสินค้ามีความกว้างเกินกว่า 2.5 เมตร มีสะพานท้าย 3 ออปชั่น ให้เลือกตามความเหมาะสมกับการใช้งานถึง 3 แบบ สะพานท้ายแบบสปริง แบบไฮดรอลิก 1 ชั้น แบบไฮดรอลิก 2 ชั้น ซึ่งจะมีความลาดชันองศาที่ต่ำเหมาะกับรถที่ค่อนข้างต่ำ และยังมีทีมวิศวกรออกแบบประสบการณ์สูง ออกแบบรถให้ตรงกับการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรีไซเคิลขนาด 80 ตัน 50 ตัน บรรทุกรถทาวเวอร์เครน บรรทุกแบ็คโฮ หรือบรรทุกรถเกี่ยวข้าว เป็นต้น รับน้ำหนักด้วยขาค้ำยันในขณะอยู่กับที่ได้ถึง 80 ตัน และ 28 ตันขณะหมุนรับน้ำหนัก เพลาล้อรับน้ำหนักได้ถึง 13 ตัน ลูกปืนขนาดใหญ่ 2 ตัว เส้นผ่าศูนย์กลาง 90 มิลลิเมตร ทำให้ระบายความร้อนได้ดี ระบบช่วงล่างเหล็กหล่อแข็งแกร่งทนทาน เหมาะกับทุกการใช้งาน โดยมีบูทยางเพิ่มความยืดหยุ่น ทนทานต่อแรงกระแทก และให้ความรู้สึกนุ่มนวลในการขับขี่ ยางเรเดียล อายุการใช้งานยาวนาน ระบายความร้อนได้ดี การพ่นทรายขัดสนิมทำให้เนื้อสีติดกับเนื้อเหล็กได้ดี ใช้สี 2K โพลียูรีเทน มาตรฐานสูงสุดที่ใช้ในการผลิตยานยนต์ มีเทคโนโลยีการผลิตที่ได้รองรับมาตรฐาน ISO 9001 OSA 18001 TIS 18001 หรือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และยังได้รองรับเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งจากกรมการขนส่งทางบก ทีมงานวิศวกรออกแบบใช้โปรแกรม Finite Element ในการวิเคราะห์ความแข็งแรงโครงสร้างว่าได้มาตรฐานใช้งานได้จริง ใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยในการผลิตชิ้นส่วนเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่มีมาตรฐาน ออกแบบประกอบโดยใช้จิกมาช่วยในการผลิตเพื่อให้ได้รถที่มีมาตรฐานเดียวกัน มีหน่วยบริการหลังการขายไว้ให้คำปรึกษาและบริการลูกค้าในกรณีที่เกิดปัญหาขัดข้อง เพื่อให้ใช้งานรถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเรายังกล้ารับประกันโครงสร้างเชสซีถึง 3 ปี และรับประกันอุปกรณ์ 1 ปีเต็ม เรามีตัวแทนจำหน่าย พร้อมให้คำปรึกษาและบริการอยู่ทั่วประเทศ